มาชมการทำงานของช่างกันต่อเนื่องไปเลยนะคะ วันนี้วางไวเมทนะคะ จะทำการเทพื้นค่ะพี่น้อง ดูช่างทำงานกันดีกว่าเนาะจะได้เป็นความรู้ไปท่านที่รู้แล้วก็ดีท่านที่ไม่รู้ก็รับชมกันไปด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ
สวัสดีพี่น้องชาวแมะสระกราวทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะทำการเทพื้นนะคะ เทพื้น ก็ใช้ ใช้เสาแบบเทนะคะ เห็นเห็น ก็ได้ความรู้ไปเพิ่มเติมสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ดีท่านที่ยังไม่รู้แล้วสร้างบ้านใหม่ก็ ฟังไว้เป็นข้อมูลก็ดีค่ะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ผ่าน เสาเทเนี่ยมันก็จะดีมีความแข็งแรงเหล็กได้มาตรฐาน นะคะ แล้วก็ คืออ่าไงก็ดีกว่าแต่อาจจะแพงกว่านิดนึงนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ว่า อ่าเสาสำเร็จเนาะก็ง่ายเร็วสะดวกประหยัด ถูกอ่ะ ส่วนเราเลือกที่จะใช้แบบเสาแบบเทดีกว่าเนาะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบปีก็ยัง ทนทานถึงจะแพงกว่าก็ไม่เป็นไร เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้บ้านตัวเองเนาะ วันนี้เหลือเหลือเรื่องหลังคาฟังข้อมูลมาหลายหลายหลังแล้วจากพี่สาวพูดให้ฟัง หลังคา ยังไงดีให้หลังคาเป็นเรื่องคลิปหน้าดีกว่าเนาะ คลิปนี้มาเรื่องของการเทคานเออเทพื้น เทเสาเท วันนี้นัดนัด ปูนมาเทรอบบ่าย เทพื้นเดี๋ยวรับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่รู้ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลอ่าคลิปนี้ก็ ไหนๆจะทำบ้านแล้วก็ทำเป็นข้อมูลไว้ในช่องไป นะคะ
โอ้หน้าเนี่ยวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยไกลอยู่เลย อุ้ยมาเนี่ย เจ้าเห็นจะทมนะ
คาดว่าน่าจะเป็นใช้ปูนประมาณเก้าคิวกว่านะคะ หมื่นแปดพันกว่าวันนี้รอจ่ายตังค์ นะคะการเทพื้น ก็กะขนาดมาแล้ว เก้าคิวกว่าหรือเก้าคิวนี่แหละยังไม่เห็นบินแต่เห็นยอดเงินพี่สาวส่งให้แล้ว ประมาณนี้ค่ะ โอ้โห โอ้เฮ้ยเสียงแหลมจริงๆ ความแข็งแรงมั่นคง ของบ้านเรา
ดูเลย
ปุ้ง
คุณก็โมหอย
<laughs> ตอนยม เบอร์ทะเบียนใจโมตาเพลงหรือโอ้ยนี่ฮะ นึกออกสุรินทร์จัดโอ้โหหมอกลงหนามากเลยพี่น้องนึกว่า ตอนแรกนึกว่าใครมาเผาบขส มองไม่เห็นอะไรเลยตีห้า นึกว่าไฟไหม้บขสกลิ่นก็ไม่มีโหยตายหาแล้วขนอะไรก่อนอันดับแรกต้องเอาหมากับแมวแล้วก็เอกสารสำคัญออกก่อนถ้าไฟไหม้ อะไรก็ช่างมันเถอะเอาแค่นี้เลยออกก่อน อืมทะบงทะเบียนบ้าน จบโทรศัพท์ กระเป๋าเงินทองแค่นั้นแหละอืมไม่ใช่อ่ะทะเลหมอก หมอกลงหนา หนามากเกิดจากฝนปรอยๆหลายวันละ ครึ้มอากาศครึ้มหลายวันฝนไม่ตกแบบ เหมือนไอ้ ตกเกาะอ่าเขาเรียกว่าเกาะปะกาสวาย เกาะดอกมะม่วง ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้ อะไรขาดเราก็วิ่งซื้อเลย ทำไปเลย เต็มคาราเบลไปเลยพี่น้อง
โอ้มืออะไรแนวดิ
<laughs> หนักนะคะเนี่ยหนัก โอ้นู่นนู่นติดมอง นี่ลงปูนสิบคิวนะคะ อาจจะเป็นสองรอบสองคัน เทพื้นนะคะ คิวหมื่นแปดพันสามร้อยบาทวันนี้นะคะ เทพื้นวันนี้จบ
รถเล็กรถใหญ่นี่ ตาลายแล้วเนี่ยดูไม่ออก
ดูไปเหมือนเท่ากันหมด
ฮะ
เออสวรุ่นนี้แหละเข้มแข็ง
เออ นี่มาใหม่นี่แรงแข็งแรงนะนี่ดีแรงดีนะนี่
เสื้อดำเนี่ย
เสื้อดำเนี่ยบรรจุยังตา บรรจุไว้ให้
<laughs>
นี่บรรจุให้พันบรรจุยัง
บรรจุแรงงาน
พันบรรจุให้
ต้องถามหัวหน้าช่างหัวหน้าผู้รับเหมา หัวหน้าผู้รับเหมาต้องการันตีว่าเสื้อดำเนี่ยผ่าน ผ่านกรมแรงงานแล้วยัง มีห้านะคะรวมผู้รับเหมาแต่ถ้าเป็นวันพระก็เหลือสี่ อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งช่างเขาไปเป็นมัคคทายก นะคะ ไม่ได้ใช้คนงานเยอะนะคะใช้ ห้าคน รวมสวสู้ๆเห็นอย่างนี้แข็งแรงนะจ๊ะ อ่าวันนี้เทพื้นจบไปเลย ครึ่งวันบ่าย
หน้าตา อันนี้มัน ประมาณ
ไงเนี่ยสั่งดอกคิว
คิวกัน
คิวถ้าถ้าสั่งเยอะคิวละพันเก้า ไม่รวมค่านั่นไม่มีค่าขนส่ง วันนี้หมื่นแปด พันสามร้อยบาท
ก็เลยเอาซีรีโอมือหนึ่งนี่นะ
อืม ยี่แต่เชิญนึกว่าสวัสดีปีใหม่
นะ
เนียน
ภาษาอะไรเลยเนาะ
เอาแต่ตอนนั้นมันไม่ได้อะไรเนาะ ที่แรกคณะแบมก็โทรมาบอกงั้นแหละว่าวันที่สิบหกแต่ว่านัดบอกพี่กบไปก่อนแล้วไงว่า
คนงานเป็นลม อ่ะคันที่สองค่ะคันที่สอง ทิ้งช่วงยาวนานค่ะ <coughs> ช่างรอนั่งรอตั้งนาน
เลือดนายเต้าเอ้ยเต้าเอ้ย ตัวเตรียมเร่งเรื่องเต้ เราบัดบัดเราวิ่งวิ่งเต้าลังเต้าชายเลย เออ
เอาสิบล้อเข้านะคะ ด้วยความที่ <coughs> ยกพื้นสูง เอารถสิบล้อมารอบนี้ คอนกรีต ไปปิดจบวันนี้ พักผ่อนพรุ่งนี้ โอ้ยอย่างเซียนครับถอยมาเลย ยาวยาวยาวเลยยาวเลยยาว ยาวเลย พอพอพอ มาคันใหญ่เลยอีกสี่คิวสุดท้าย รถเล็กมัน ปล่อย ปูนออกมายากนิดหนึ่งค่ะบ้านยกสูง ทางเข้า ด้านหลังมันก็จะมืดมืดค่ะ จะห้าโมงเย็นอันนี้เดินมาข้างหน้าหน่อย ร้อนมากแต่เริ่ม เริ่มไม่มีลมไงก็เริ่มร้อนๆละ อ่าสี่คิวสุดท้าย
ก็เสร็จสมืดเลยนะคะเมื่อวานห้าโมงครึ่งเหตุเกิดจากรถปูน มาส่งช้าไม่ต่อเนื่องนะคะคันที่สองคันที่สาม ก็มาดูมาชมการวางไวเมทก่อนที่จะเทคอนกรีตนะคะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็คือการวางไวเมท เป็นการยึด เหนี่ยวยึดคอนกรีตให้ติดแน่น คงทนนะคะให้ ตัวคอนกรีตมีความแข็งแรงยึดเกาะด้วยกันกับไวเมทนะคะ จากที่ไม่เคยรู้เรื่องบ้านอ่ะก็ได้เห็นเทคนิครายละเอียดตั้งแต่ต้น จนมาถึงการเทพื้นวางไวเมทนะคะ ก็สำหรับท่านที่ จะสร้างบ้านด้วยตัวเองก็ ก็รับชมเป็นข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสร้างบ้านต้องมีเทคนิคอะไรบ้างยังไง ให้เจอผู้รับเหมาที่ดี ให้รายละเอียดเราให้ดีนะคะ ตัวไหนประหยัดตัวไหนดีกว่าหรือยังไงถูกกว่าแพงกว่าไงแกก็จะให้รายละเอียดเราหมดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ดีนะคะ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้านของเราไปด้วยในตัวนะคะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะคะ จะอัปเดตบ้านโมเดิร์นยกพื้นสูงครั้งนี้เรื่อยๆให้ชมกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ